สำหรับวันนี้เราจะไปทำภารกิจ
พิชโช
โดยการสำรวจพื้นที่ในป่าชุมชนของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ ทีมพี่เลี้ยงนะคะ
ค่ะ
ขอทางคุณสุพจน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้รู้สึกตื่นเต้น
ให้เขาถามก่อนเนี่ยเพราะว่าเขาที่ถามก่อน
ความรู้สึกยังไง
อันนี้พ่อเฒ่าผม
ตื่นเต้น
นี่พ่อเฒ่าผมครับ อันนี้ผู้เฒ่า โอ้ยผู้ใด ไปอยู่น้ำผู้ใดคือสวยแต่เงื้อแรงไปเห็นเจ้าของกันคุ้มจะต้องไปปัดด้วยเนาะ
มาดู
ขณะนี้นะคะเรากำลังจะไปหาจุดปักจุดของกลุ่มที่ 3 นะคะ กลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 เราปักเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังจะไปปักกลุ่มที่ 3 นะคะกำลังหาจุดอยู่ค่ะ เราไปตามชายป่าเรื่อยๆนะคะ
เอาพื้นดัดพื้นไม่แดงกลับบ้าน
ไปผูกตะเลียม
ปลูกเทแหลมลงมาได้ครับจุดที่หาได้ ครับครับมันติดเขา นั่นมองแหลมขึ้นไป ครับ
น้ำมง
ตอนนี้ปลูกขึ้นยังปลูกขึ้นยังลงมา
ได้ไปมองแหลมแหลม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงกลุ่ม 5 จะปักป้ายอยู่ที่สูงสุดบนภูเขานะคะ ข้ามภูเขาค่ะ สูงสุดจะลงไปหากลุ่ม 4 ค่ะ ระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตรค่ะ
เป็นโครงการที่ดีมากเลยค่ะ พี่ชอบมากเลยเข้าป่าเนี่ยค่ะ พี่ชอบต้นไม้ชอบปลูกต้นไม้เลยค่ะทำทุกวันยิ่งดีค่ะ
เอาต้นไม้รักธรรมชาติ
ใช่
ปกติพี่ก็เป็นคนรักเด็กอยู่ค่ะขอเพิ่งมา
พี่ชอบต้นไม้มากเลยค่ะ